รักพี่ท็อปนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยนุ่นอย่างนี้มันต้องให้เฟซพี่แล้ววะ
<laughs>
เสี่ยวไอ้เหี้ย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท EP ที่ 26 นะครับผมก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะไปจีบสาวกันในโซนฟรีสไตล์เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเราจะไปปักธงจีบสาวกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะแต่งตัวไปแบบตำนานจะจัดนะเพราะเสื้อตัวนี้ไม่มีขายในเกมนะครับและก็เป็นเสื้อที่ยุคแรกๆเลยนะนะครับผมเป็นเสื้อโอริโอใช่ป่าวะไม่รู้อะช่างมันนะครับผมก็เป็นเสื้อ rare นั่นเองนะครับไม่มีการนำกลับมาขายเนาะสำหรับเสื้อตัวนี้เนาะนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะพี่มีท่าสกาเฮ้ยไม่ใช่ท่าสกาดิท่าสกาน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดได้แน่นอนนะครับวันพรุ่งนี้โอเคทุกคนก็มีท่าเคนะครับมีท่าปักธงแล้วก็ท่าบูย่านะครับผมตามนี้นะฮะแล้วก็วันนี้พี่จะโดนด่าอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเอานะครับแล้วก็สำหรับการจีบสาวของเราวันนี้นะฮะจะสำเร็จหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับพี่จะพาท่าทางไปประมาณนี้เนาะนะครับนะจะพกไปแค่นี้นะครับผมจะไม่พาไปแบบเวอร์วังอะไรมากนะฮะเราจะแบบเอาปั่นๆสายปั่นคนนะประมาณนี้เนาะนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป let's go to zone freestyle ครับผมไป let's go แม่หล่อเท่อีกแล้วครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้สาวกันดีกว่าเนาะไหนเอ่ยผู้สาวไม่มีเลยฮะเฮ้ย แม่ผู้สาวเราน้อยจริงๆเลยคนนี้ก็ได้มา คนนี้ก็ได้ละคนนี้ก็เอาแล้วฮะเฮ้ยย่อๆทีนึงฮะ ให้หัวใจครับผมโอ้โหมีเต้นบัลเล่ใส่เราด้วยฮะ ดีครับแน่ทักทายก่อนเลยดีครับ ตอบแล้วเปล่าตอบแล้วเปล่าวะ ตอบไหมครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ปื๊ดเข้าให้ ฉลามค่ะ เต้าหลามนี่เต้าหลาม ชื่อฉลามอ่ะคนอะไรชื่อฉลามงง มันมีด้วยเหรอ อายุเท่าไหร่เนี่ย อายุเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยมันยิงอะไรแสบหูมากทุกคน ฮะ19เหรอ ฮะ19เหรอ ผมอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้ เท่าไหร่อ่ะ2 ขวบ ดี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  <laughs> แล้วนี่มันยิงอะไรของมันเนี่ยหนวกหูเนี่ย ดูดิ ยิงเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ <laughs> อ๋อ สนใจมาเป็นแฟนผมไหมนี่สนใจมาเป็นแฟนผมไหม <laughs> ให้หัวใจไปทีนึง เบาครับ ไม่ได้ คันเร่งค้าง คันเร่งค้าง ไม่ได้คันเร่งค้าง อะไรของมันเนี่ยไอ้พวกแบบเนี้ย พวกแบบนี้คือเจมน่าจะแยกมาอยู่ในโซนนู้นเลยเนาะ มันเสียงดังมากเลย มันน่ารำคาญเว้ย ไอ้เราลองแอดดูดิ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ไปไหนล่ะไปไหนนู่นล่ะเอา เตาหลามไปไหนอะเตาหลามเดี๋ยวเตาหลามเตาหลามจะไปไหนโอ้เตาหลามหนีเราไปแล้ว โอ้โหไปนู่นซะแล้ว เศร้าอะทุกคน โอเคทุกคนไปไม่เป็นไรเราปล่อยเต้าหลามไปก่อนเดี๋ยวเราไปปักธงตรงนี้ก็ได้ ท้อว่ะทุกคน มาปักก็ปักฮะ ปักก็ปักฮะนี่แอคไปหนึ่งดอกก่อน แอคไปก่อนหนึ่งดอกครับผม เอาแล้วเอาแล้วเราโดนเต้าหลามมือนะทุกคนปักธงใส่เลยฮะ เรามันหล่อเท่ฮะ ไม่ไหวเลยจังหวะนี้คือแบบไม่ไหวเลยฮะหล่อเท่จริงๆเลยรักนะครับโอ้โหแบบมีคนจำได้ด้วย <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะฮะไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวห้องนี้เราจะมาปักธงกันแล้วก็เราค่อยออกไปเนาะนะครับ ห้องนี้แบบมาแอคเฉยๆนะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวหาจุดตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้เลยครับผมนี่นะฮะอันดับแรกฮะบูย่าไปก่อนเลย นี่ครับผมบูย่าฮะโอ้โหแบบหล่อเท่จริงเลยอ่ะแหมมันเฟี้ยวจริงเลยแล้วก็ฮะไอเข็มก้อน นี่ แหมเฟี้ยวเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดจัดฮะ โอ้โห บอกเลยว่าเท่เท่เกินนะเท่หล่อเท่หล่อเท่ดูโอ้โหแม่มีแบบรำด้วยนะรำตัดรำตัดนะฮะโอ้โหแม่มันเฟี้ยวจริงๆเลยเนี่ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราปักธงดีกว่านะเดี๋ยวมีท่าไหนอีกนะ มีท่าไก่มีท่าไก่แล้วอะไรเนี่ยทำไมจอสีฟ้าเนี่ย <laughs> ใครมาเปิดวงตรงนี้โอ้โหใครมาเปิดวง โอเคทุกคนขำๆทีนึงแล้วก็ฮะ ปักธงไปเลย โอ้โหแล้วดูคนมาหาเราดิโอ้โหแอคแอคจัด แอคจัด แอคเหลือเกินแอคซะจริงเลยฮะ แหมเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราออกดีกว่านะฮะ let's go yo
A few moments later.
เหมือนจะเจอแม่ของลูกฮะด้านบน2คนเลยฮะมาเป็นแพ็คคู่หรือเปล่าแพ็คคู่หรือเปล่าโอ้โหฝั่งโน้นก็มีผู้สาวฮะคนนี้ก็ได้2คนนี้ก็ได้ฮะ ย่อทีหนึ่งย่อให้หัวใจไป เปิดหัวใจให้ครับผม ชื่ออะไรครับลองถามชื่อก่อนเลยฮะ ฮันแน่ ชื่ออะไรวะ เฮ้ยมากับแฟนเปล่า มากับแฟนเหรอ ฮันแน่ชื่ออะไรครับเฮ้ย เยสเยสเยสมีถ่ายแรงว่ะ เฮ้ยแอคมีคนแอคว่ะ แฟนนายเหรอ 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 เขาเมื่อกี้ผู้สาวถามว่าถามคนไหน ทั้งสอง ทั้งสอง <laughs> เราเมินนะผู้ชายดีกว่าเราเมินนะผู้ชายดีกว่าเอ้ย นี่ ให้อีกคนนึง อึ๊บโอ้ เอ้ย มีอะไรเหรอครับมีอะไรเหรอครับ ไหนยืนบนหัวซะด้วย แหม อะไรหรอฮะอะไรหรอ <laughs> มีใจครับ <laughs> เกินนี่โอเวอร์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 เรามาจีบสาวเนี่ยเฮ้ย ไหนเรามาจีบสาวนะนี่ แหม โอ้มีเรามีใจ แฟนนายเหรอแฟนนายเหรอ นี่ถามนี่แฟนนายเหรอ อ้าวหายมันไม่สนใจผมเลยฮะแฟนนายเหรอฮันแน่ อันแน่ <laughs> เอามันวิ่งไปเลยของมันมันอยู่ไม่นิ่งเลยฮะ <laughs> นี่ให้หัวใจ ชื่ออะไรครับ อันแน่โอ้โห อะไรของมันเนี่ยไอคนเนี้ยนุ่นกับโบเปล่าเฮ้ย เอ้ย ทั้งสองคนนั่นแหละสองคนเลย สองคนเลยสองคนเลยนี่อ่ะให้หัวใจสาวนิดนึงฮะแล้วก็ ไอเคมกรแอคนิดนึงต้องแอคนิดนึงแม่ ไอ้นี่มันก็แบบเหมือนมันมั่วกับเรามากเลยคนเนี้ยเหมือนมันจะเอาเราอ่ะมันจะเอาอ่ะมันจะเอาหรอเอ๊ะนี่ ให้หัวใจทั้งคู่เลยฮะ เปิดให้ เอ้ยนี่เราต้องมุดแล้วก็ปักธงครับผมทุกคนฮะ นี่เราต้องมุดแล้วก็ปักธงครับผมนี่แบบมันต้องหล่อๆเท่ๆหน่อยอะไรของมันเนี่ยฮะอะไรของมันนี่ ฮะอะไรของมันเนี่ยฮะโอ้โหปักอัดหน้าแม่งเลย <laughs> โอ้ไม่ไหวเลย ผมชอบ สองคน ผมชอบสองคน ผมชอบสองคนขอได้เปล่า ให้หัวใจให้หัวใจมาเป็นแฟนผมไหมเป็นแฟนผมไหมนี่มาเป็นแฟนผมไหม นี่เงินเธอบอกเฮ้ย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 เกิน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 อย่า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  เนี่ยถ้าผมเอาปาดคอมันจะเฟี้ยวมากเลยนะถ้าผมเอาปาดคอนี่จะเฟี้ยวมากเลยอ่ะ ใจเย็นสองนี่ขอยืมไปปักหน่อย <laughs> นี่เอ้ยขอวับหน่อยเอ้ยยะ เราลองแอดทั้งคู่ดูดิเอ้ยเราลองเดี๋ยวเราลองแอดทั้งคู่ดูดิเอ้ยแอดทั้งคู่เอ้ยทั้งคู่ได้วะได้วะทุกคนรับแอดเปล่าเอ้ยรับคู่ไปออกกันออกกันออกกัน เดี๋ยวเราชวนออกกันนะเฮ้ยไม่รู้เขาออกหรือเปล่า ออก ออกมา เออ ออกมา ออกมา <laughs> อะไรเนี่ยฮะเอ้ยปักธงใส่หน้ามันมั่วจริงๆเลยเนี่ยเฮ้ย อะไรเอ้ยปาดคอใส่ทุกคนเวอร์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 โดนปาดคอใส่ว่ะ โอ้โห เกินปักธงอัดหน้าแม่งเลยไอโอเกินไอ้นี่ก็เวอร์ไอ้นี่ก็เวอร์เกินนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกินเดี๋ยวปากอัดหน้าแม่งเลย โหไม่ไหวเลย แม่มันหยาบเราต่อหน้าสาวอ่ะทุกคนแม่ไม่ไหวว่ะโอ้ ใจเย็นไอ้สอง <laughs> ใจเย็นไอ้สอง <laughs> แม่มันหยาบเราแต่หน้าสาวอ่ะเวอร์เวอร์โพดไอ้สองคนเนี้ยแหมไม่ไหวเลย <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนไปเดี๋ยวเราจะชวนสองคนนี้ออกไปเนาะทุกคนไป let's go นะจุ๊บจุ๊บ โอ้โหมันหล่อเท่จริงๆเลย โอ้โหโดนปาดคอใส่แก นี่ปากอัดหน้ามัน โอ้เวอร์ โอ้โหมันยังไม่จบฮะ ยังไม่จบฮะทั้งไก่ทั้งท่าปักธงเวอร์โพดโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชวนน้องนุ่นน้องเจนออกกันดีกว่านะฮะไป let's go โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองชวนน้องเขาเข้ามานะครับไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่าเนาะไหนเอ่ยนะฮะ นี่เลยนะฮะอยากใจฟูอ่ะนี่นะฮะไม่รู้มาหรือเปล่านะต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละนะฮะไหนเอ่ย มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราน้องเขาบอกเพื่อนไปแล้ว นี่ชวนมาทั้งคู่เลยฮะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราชวนมาทั้งสองเลยฮะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลทั้งสองเลยเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
<laughs> เพื่อนไปแล้วเหรอ
ใช่
อ๋ออายุเท่าไหร่เนี่ย
17ค่ะ
อ๋อ17เหรอแล้วอยากใจฟูอายุเท่าไหร่อ่ะ เอาเงียบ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 อีกแล้ว อ่ะนุ่นพูดคนเดียวก็ได้อ่ะ
โอเคค่ะ
เออคนนี้เขาเงียบอ่ะทำไมเขาเสียเลย <laughs> แล้วเมื่อกี้ คนเมื่อกี้เหรอที่ปาดคอใส่พี่เปล่าเพื่อนอ่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนรุ่นนั่นแหละแต่ว่าพูดเล่นเล่นเล่นเฉย
อ๋อ แต่ว่าไอ้คนชุดนอนใช่เปล่า อุ้ย
ๆใช่ใช่
โอ้ยผู้สาวล้อมรอบเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผู้สาวผู้ชายเนี่ยผู้บ่าวคนนี้นี่ผู้สาวคนนี้นี่ เดี๋ยว ผู้บ่าวเหรอ หรือผู้สาว
ใช่
ผู้ชายเหรอ
อือฮึ
อ้าวเหรอฮัลโหล
โอ้จบละ เดี๋ยวจะบอกว่าจะแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ผู้บ่าว ผู้บ่าว
ว่าไงครับ
เฮ้ยมีแฟนยังในเราอะ
ไม่มีครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับ
สนใจอยากมีแฟนปะ
ฮะ
สนใจอยากมีแฟนเปล่า
ไม่ครับ
อ๋ออยากมีเงินใช้ปะ
โอ้โห
พอดีก็มีอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อเหรอมาเป็นเด็กพี่เดี๋ยวพี่ให้เดือนละ40,000
โอ้โห
มันน้อยไปอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยน้อยไป
น้อยไปอีกเหรอยังน้อยไปอีกเหรอเฮ้ยมาไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
มันเงินเดือน มันเงินเดือนขั้นต่ำอ่ะ
โอ้ยเงินเดือนขั้นต่ำเลยเหรอ40,000เนี่ย
โอ้โห
ใช่ครับใช่มันเจ็บเดี๋ยวเจ็บตูดฟรีแต่มันไม่คุ้มกับ40,000
โอ้โห เอ้ย โอ้ย80,000 80,000 80,000อ่ะขึ้นให้เท่าตัวเลย
อ่าก็ได้อยู่อ่ะ
เฮ้ยได้อยู่เหรอ ชอบแบบดักดักเปล่า พี่เป็นสายลุกนะพี่เป็นสายลุกนะ
ไม่ ขอ ขอแบบว่าไม่เอาขี้ติดออกมาด้วยนะ
อุ้ย
โอ้ย
พี่อ่ะสายลุกเราอ่ะต้องรับเว้ย
เอ๊ะ
โอ้ยพอเหอะ
เอาเปล่าเดือนละ80,000
โอเค
เช้าเย็น
โอนมา
โอ้โห
เฮ้ยเช้าเย็นเลยนะ บางวันก็น่าจะมีแบบตอนเที่ยงด้วยแต่ว่าก่อนนอนนี่น่าจะแบบต้องคิดดูอีกทีก่อนนอนอ่ะมันต้องเสียเวลาล้างน้ำนิดหน่อยไม่ค่อยอยากเท่าไหร่อ่ะ
ใช่มัน
ใช่แบบต้องเช้าเย็นได้อยู่
มีขี้ติดออกมา แล้วมันมีขี้ติดออกมาทำไงอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เช้าเย็นได้อยู่แบบอาบน้ำได้พอดีไงเช้าเย็นอ่ะ
อืมใช่พูดถูก
ใช่ คือแบบสนใจแบบมีเพื่อนแบบฮอตฮอตป่ะแบบหล่อๆอะไรเงี้ย
โอ้ย <coughs>
มีป่ะมีป่ะ แนะนำมาได้แนะนำมาให้เจได้
เจ๊
ได้เลยคนนี้เจอแล้วเลยคนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้นี่เพื่อนเพื่อนนุ่นใช่ไหม
อะไรนะ
นี่เพื่อนนุ่นใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเฮ้ย
เออ
นายอายุเท่าไหร่เนี่ย
16 17ทำไมอ่ะแล้วนายอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อเฮ้ยพี่21แล้ว
อ๋อก็โตแล้วนี่
ใช่ใช่ พี่โตแล้วเดี๋ยวนี่ห่วงห่วงนุ่นเปล่า
<laughs>
ฮะ
ห่วงเปล่า
อ๋อไม่มีสถานที่แล้วอะ
เอ้ยแต่ว่าไม่พี่ถามอย่างนี้ดีกว่าว่าห่วงเปล่า
โอ้ย
ก็ไม่อะนะก็เป็น
ไม่หรอ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อ
เออเป็นเพื่อน
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เพื่อนห่วงเพื่อนมันก็มีนะ
โอ้ยไปไม่เป็นเลย
<laughs> เงียบเงียบเงียบกิ๊บ
ไปไม่เป็นเลย
โอ้ยสงสารว่ะเฮ้ย แล้วเฮ้ยพี่ถามอีกรอบว่าห่วงเปล่า
ไม่อะ
ไม่ห่วงเหรอ
อ่าฮะ
เฮ้ยชัวร์เปล่า
เพิ่งมารู้จักกันเอง
อ๋อเพิ่งมารู้จักกันเหรอเฮ้ยดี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 เลยดีเลยดีเลยงั้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้เตรียมกับน้องนุ่นแล้วนะฮะว่าให้น้องนุ่นบอกรักผมนะให้ผู้ชายคนนี้มันหึงนะฮะไหนเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยน้องนุ่นดีกว่า ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยผมไม่ได้คุยกับคุณผมคุยกับนุ่นอยู่
อ๋อ
ใช่ใช่นุ่นนุ่น
จ๋า
เฮ้ยนุ่น เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าไหม
โอเค
ใช่คือพี่ชอบนุ่นอะ
ใช่อ่ะ
ใช่พี่ชอบนุ่นมากเลยอะ
แต่ฉากนั้นป่าวะกูว่าอยู่ทำไมเสียงเพื่อนพี่มันลั่นจากเลย
คือเมื่อกี้ ไปเข้าน้ำมาเว้ยแล้วพี่ไปยืนแบบ
อ่า
ส่องกระจกตัวเองมาเหี้ยแม่งโคตรหล่อเลย
อ่า อ่า อืม
หล่อจัดเลยอะ
เฮ้ยบอกเฮ้ยบอกเดี๋ยวเอานี่มาปะแป๊บนึงได้ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาเพื่อนเข้ามาคนหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งผมคุยกับนุ่นอยู่ใจเย็นดิอย่าขัดผมดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอออย่าขัดอย่าขัดอย่าขัด
เฮ้ยเองก็พูดดิ
แป๊บนึงเฮ้ยนุ่น
โอเค
จ้า
เฮ้ยพี่ขออะไรอย่างได้เปล่า
อ่า
ได้
ได้เหรอ
ได้
บอกรักพี่หน่อยได้เปล่า
ได้ดิพี่
เอ้ยลองดูลองดู
รักพี่ท็อปนะคะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยนุ่นอย่างนี้มันต้องให้เฟซพี่แล้วป่ะ
<laughs>
เสี่ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยนุ่นต้องให้เฟซพี่แล้วเปล่า
อ่ะดิพี่
เออ ส่งมาโลดส่งมาโลด
อยากใจฟูแบบขอเพื่อนเข้ามาแป๊บนึงใช่ไหม ได้ป่ะได้ป่ะแป๊บเดียว1 นาที
เฮ้ย
พอดีรุ่น
นายใจเย็นดิ
พอดีจะรุ่นใหญ่มา
เฮ้ยนายใจเย็นดิ นายต้องใจเย็นๆกว่านี้เว้ยนายต้องใจเย็นกว่านี้
ฮะ เป็นอะไร
นายอายุ16 17เองต้องใจเย็นกว่านี้เว้ยเฮ้ยต้องใจเย็นกว่านี้นิดนึง
ทำไมอ่ะ แล้วไง ไม่แล้วเป็นอะไร
เฮ้ยอย่าหาเรื่องพี่ดิเฮ้ยใจเย็น
ไม่ก็ถามว่าเป็นอะไร
เอ้ยพี่ก็เป็นพี่ไง
เอาก็เห็นบอกว่าอยากได้เด็กไม่ใช่เหรอก็จะเอามาให้ไง
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่ไงพี่ได้นุ่นแล้วเนี่ย
โอเค
ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้พี่ได้ยินเว้ยก่อนไปห้องน้ำอะไรนะอะไรไออะไรสร้างห้องนะ
อ่า
อ๋ออยากอ๋อคืออยากงัดกับพี่อย่างนี้เหรอ
ใช่ก็อยากลองดู
อ๋อเอ้ยน้องมีบัตรปะล่ะ
เดี๋ยวหาซื้อแป๊บนึงได้
เอ้ยได้ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ได้เจอน้องนุ่นมานะครับแล้วก็เพื่อนของน้องเนาะเป็นผู้ชายนะอายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับ16 17นะครับก็ปากแซบนิดหนึ่งนะแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไป 1-1 แล้วก็ 1-2 กันนะรอบแรกผมแพ้2-7นะครับเพราะว่ามัน 1-2 เว้ยแล้วก็มันแอบมั่วนิดนึงแล้วก็รอบ2นะผมชนะ7-4นะฮะนี่เลยนะครับผมสกอร์การเล่นนะครับนี่เลยนะฮะก็แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปอะลืมอัดคลิปไว้นะก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราชนะมาเกมนึงก็ถือว่าแฟร์นะ win-win นะครับผมก็โอเคนะครับถ้าชอบ EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ EP หน้านะฮะอยากให้พี่ทำคลิปไหนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้เนาะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นแนวไหนก็สามารถรอรับชมได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆนะครับผมบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมนี่ปักธงให้ทีนึงโอ้โหดู จนจบเอาไป1ธง <laughs> โอเคทุกคนบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆมันหล่อเท่จริงๆเลยอะ